สวัสดีค่ะ พบกับล่าใน Dala Story อีกแล้ว วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ วันนี้เดี๋ยวคอนเทนต์ของเราคือเราจะแบบรวบรวมนะคะ รถ Big Bike แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่แบบมาแรงในปีนี้ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนได้ดูกันแบบจุใจ เรียกได้ว่าคลิปนี้คลิปเดียวจบเลย รวบรวมแบบเด็ดๆให้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะ แล้วนะคะ
Dala
อ้าวพี่ตีสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้ยนี่เราเจอหน้าคุ้นๆไหมพี่ คือเราไป Track Day นะ แล้วก็คุ้นเค่
ใช
ยกันพี่ตีแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผมธนเศรษฐ์ธนาธนาพรโชคอนันต์นะครับ จากเจ้าหน้าที่จาก เอ พี Honda ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Fireblade ที่เราเพิ่งไปลองในสนามมานะคะ
อ่า ครับอ่ามาเลยครับ
ขายของหน่อย ขายของหน่อย
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับ Fireblade ตัวใหม่ของ Honda เลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้อานิสงส์มาจาก MotoGP นะฮะ สิ่งที่ได้จาก MotoGP มีอะไรบ้างนะครับ
<laughs> อันนี้ส่ง
ลูกสูบขนาด แปดสิบเอ็ด มิลนะครับ
สุดยอดมาก
ขนาดเท่ากับรถแข่งในรายการนี้ มี winglet นะครับ อย่างที่น้อง Dala ได้ไปขี่มานะครับ feeling การขับขี่นี่ไม่ธรรมดา Honda เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ ทั้งเครื่องยนต์นะครับ ทุกอย่างนะฮะ ไม่มีอะไรเหมือนตัวเก่า ไปขี่แล้วเป็นไง feeling ฮะ
จริงๆอ่ะที่ล่าลองนะ คือฉีกกฎความเป็น Honda แบบสิ้นเชิงเลยคือปกติเราจะรู้จาก
อืม
Honda เนี่ยในนามรถที่ควบคุมง่าย
ใช่
เนาะแล้วก็ดูแลง่ายแต่ว่า
ใช่ครับ
Honda Fireblade ตัวเนี้ยคือแบบว่าเป็น full sport เต็มเต็มตัวเลย
อ่า
คือรู้สึกเลยว่า balance รถดีมาก คือแบบว่าอย่างโค้งสามมาเต็ม
อ่า
speed เนี่ยเหมือนจะหลุดออกไปแล้วนะวกกลับเข้ามาได้อย่างนี้เลย
อืม ดึงได้ง่าย
มาได้สั่งดังใจมากศอกขูดพื้นกันได้ง่าย
ๆเลยฮะ ใช่
ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ต้องซื้อชุดใหม่เลย
<laughs> สำหรับโปรโมชั่นในงานนี้นะครับ
ค่ะ
ลูกค้า ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ แน่นอนนะ สิ่งที่จะได้จาก Honda ซี บี อาร์ ดับเบิล อาร์ อาร์ Fireblade ตัวนี้ก็คือนาฬิกานะครับ ตัวนี้ Tissot นะครับ
โอ้ย Tissot เลยอะ
Limited Edition นะครับ Marc Marquez มีแค่ ห้าสิบ ท่านเท่านั้นที่จะได้รับนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญนะ ยังได้ไปขี่ Honda Track Day ในปีหน้าอีก
นี่
สี่ ครั้งนะครับ
โอ้โห
นะครับ สี่ครั้งครั้งละ
เต็มที่
สอง วันนะฮะ แล้วก็คนที่สอนก็เป็นฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นะครับ
เป็นระดับหัวแถวประเทศไทยเลย
ระดับหัวแถวประเทศไทยเลยนะครับ
แล้วนอกจากคันนี้แล้วเนี่ย Honda มีคันไหนที่คิดว่าแบบ ปีนี้นี่ต้องต้องดูบ้าง
อ่าได้เลยครับ ซี บี อาร์ หกร้อยดับเบิล
สวยไม่แพ้ กัน
อาร์ นะครับ เป็นครั้งแรกที่ Honda นำ หกร้อย ดับเบิล อาร์ เข้ามาขาย
หกร้อยนะหกร้อยนะคะไม่ใช่หกร้อยห้าสิบนะ
หกร้อย ดับเบิลอาร์นะ อ่า ต้องบอกว่าตัวเนี้ย full spec นะฮะ
full spec เลย
อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าม้ามาเต็มนะฮะ
ตายแล้วเดิมๆนะเดิมๆ
เดิมๆ มีทั้งคันเร่งไฟฟ้ากันสะบัดไฟฟ้ามีให้หมด
อืมคือเทียบรุ่นใหญ่ได้เลย
เทียบรุ่นใหญ่ได้เลยครับโช้คอัพหน้าหลังนะครับ
อืมค่ะ
ปรับเซตได้หมด สปริง preload นะฮะ
ไฟฟ้าแล้วด้วย
แล้วก็ปรับ rebound compression ได้หมดเลย
อ๋อ น่าสนใจน่าสนใจ
อ่าอันนี้ค่อนข้างมาเต็มนะฮะ
รอบหน้าต้องแอบลองพอละ
ใช่ ก็ตัวนี้นะครับก็เช่นกันนะฮะสำหรับ
<laughs>
ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ
ค่ะ
เราจะมีติดตั้ง Quick Shifter ให้
อ๋อ ได้ Quick Shifter ฟรีอีก
นะครับ ใช่ มูลค่ามากกว่า หมื่นห้าพัน บาทเนาะ แล้ว Quick Shifter ของเราเนี่ย
อืม
shift up shift down ได้ด้วย
อืม
นะครับ ปรับตั้งค่าได้อีก สาม ระดับเช่นกัน
ค่ะโอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หมีมากนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน Track Day เนาะค่ะ
ครับ ครับ ยินดีครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรคะ
ดับเบิลยูพี อาร์ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure
เค ที เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure
ใช่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี มีแบบสเปคอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่า มาด้วยตัวโช้คเลยโช้คมันเป็น
ตัวโช้ค
ดับเบิลยู พี White Power มันจะมีการยุบตัว
ยุบตัวที่เสถียรกว่า
ใช่ ถูกต้อง น้ำหนัก ร้อยแปดสิบเก้าไม่หนักเลย
ร้อยแปดสิบเก้า เบามาก
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น touring ที่เบามากนะ เราไปดูคันนู้นบ้างดีกว่า โอ้ยคันนี้ก็สีสวยนะ
ตัวนี้เป็น เจ็ดเก้าศูนย์ อาร์ Rally ตัวนี้จะออก Adventure เลยลุย ดูที่ล้อ
ก็คือสูงกว่า
อ่า ดูที่ล้อใช่หนาม
เป็นแบบว่าล้อแบบวิบากมาแล้วล้อหนามเล่ยนะคะ
ใช ตัวนี้กับตัวนั้นสเปคคล้ายกันเลย
สเปคคล้ายกันแล้วโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะตอนนี้
ใช่ ตอนนี้สองตัวนี้จะเป็นค่าบำรุงรักษา สอง ปี หรือ สองหมื่นสามพัน กิโล แล้วก็จดทะเบียนพรบใช่
ฟรีให้
ฟรีให้
โอ้ก็ให้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้น
ใช่ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย
ห้าแสนหนึ่งหมื่น
เก้าพัน
ห้าแสนหนึ่งหมื่นนี่คือได้เป็น adventure ขนาดนี้เลยเลยอ่ะของ
ใช่ค่ะ
เค ทีเอ็ม ด้วยนะ เหมาะกับเขาไหมเหมาะไหม
ดาร่าลองนั่งไหมลองนั่งดู
โอ้ยนั่งเดี๋ยวจะเป็นเจ้าของนะ นี่ สวยจัง คนหรือรถคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนี้คือ
ใช่เป็นไส้สิบ Double R ตัวใหม่เลยล่าสุดนะครับผม
อ๋อขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ได้
เดี๋ยวอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพี่นัทอันเนี้ยรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่คุยกับพี่หรอก เพราะว่าไม่หล่อ เราจะขอคุยกับคนหล่อๆสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับชื่อกิตครับ
ชื่อกิตโอเค อ่ะเดี๋ยวขายของให้ฟังนิดนึงค่ะ อันนี้คือ
ได้ครับ แซด เอ็กซ์ สิบ Double R ที่เพิ่งออกมา
เพิ่งเปิดตัวในงานนี้เลย
ใช่ครับครั้งแรกในประเทศไทยก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ
อ๋อ มีความพิเศษยังไงบ้างคะตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ที่ทุกคนเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาของมันที่จะแปลกไปจากตัวเก่าเนี่ยครับตัวเก่าจะอยู่ข้างๆเนาะ
ค่ะ อันนี้อ๋อนี่ตัวเก่า แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยแรง
ใช่ครับ
นอกเหนือจากความแรงเนี่ย มันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง
เป็นฟีเจอร์หลักๆคือด้านหน้าจอที่จะแตกต่างจากตัวเก่าอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆในการขับขี่โหมด
ด้านหน้า อืม อ่าฮะ
Road Lane Sport Rider ตัวนี้มีมาให้ด้วยปรับตั้งค่าในส่วนของสนามแข่งได้ไม่ว่าจะเป็นการวัด lap วัดรอบ
อ๋อมีตัวจับเวลาอยู่ในนี้ให้เสร็จเลย
ก็คือ อ่าถูกต้องมีตัวจับเวลาทุกอย่างครบเลย
อืมโน้นี่คือแบบว่าสำหรับคนที่ใช้ในการแข่งขันนี่คือแบบแทบจะจบเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับถือว่ามีประโยชน์มากๆครับสำหรับโหมดตรงนี้อย่างอื่นก็จะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาครับทางประกับฝั่งซ้ายตัวนี้เลยที่จะเด่นก็คือในระบบ Cruise Control เป็นการล็อกความเร็วเหมือนในรถยนต์เลยครับ
แล้วโปรโมชั่น อะไรบ้างตอนนี้ที่มีอยู่
ตอนนี้บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่อยากจะจับจองเจ้าตัวเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีโปรโมชั่นอะไรให้เลยหนึ่งล้านสองแสนแปดพันบาทเนี่ยมันดีมากๆแน่นอน เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นตอนนี้ไม่มีถูกต้อง
อืม
เข้ามาในไทยแค่ห้าคัน
แค่ห้าคันเท่านั้น
ตอนนี้จองไปหนึ่ง
ตอนนี้จองไปหนึ่งแล้วเหลือสี่ตายตายตายไงวันนี้ขอบคุณคุณกิตมากนะคะอ่ะขายของนิดนึงค่ะสำหรับคน
เหลืออีกสี่ ใช่ครับ
อ๋อ
ที่สนใจคาวาซากิ
ครับสำหรับคนที่สนใจคาวาซากิทุกรุ่นนะครับ ก็ติดตามพวกผมได้ที่คาวาซากิ Big Bike by Sale นัทนะครับ search ดูได้เลยแล้วก็ทักมาเดี๋ยวดูโปรดีๆให้
ไป ใน Facebook
ใน Facebook
โปรโมชั่นเด็ดๆให้
ใช่แน่นอน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่นัทด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จยัง
กินแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงขอเติมปากแป๊บนึง
เติมปากแป๊บเติมปากแป๊บ
เฮ้ย
คันไหนดี
อันนี้อันนี้อันนี้
คันนี้
อันนี้ไฮไลท์
อ่ะ คันนี้ไฮไลท์
คันนี้คือยามาฮ่า อาร์ วัน ค่ะ
ยามาฮ่าวันเดี๋ยวก่อนเซลล์ชื่ออะไรคะ เซลล์น่ารักมากเลยขายขายขายตัวเองก่อนก่อนที่จะขายรถ
โดนัทค่ะ ค่ะ ชื่อโดนัทนะคะ
ค่ะ อยู่ศูนย์ไหน
อยู่เกษตรนวมินทร์นะไม่ใช่พระรามห้านะ
อยู่กัน อ่ะอ่ะโอเคเกษตรนวมินทร์อ่ะแล้วรถเป็นยังไงคะตัวนี้ special ยังไงบ้าง
ตัวเนี้ยคือเขาปรับมาหมดแล้วขี่ง่ายขึ้นแล้ว
สเปคยังไง สเปค สเปค
โอ้ต้องเปิดให้ดูแล้วแหละ
ทำงานยังไงวะ ไม่ตัดออกนะ อันนี้เอาแบบ real ๆ แบบว่าเซลเปิดมือถือดูอะ
นี่นี่นี่
อันนี้คือโหมดของเขา
ใช่ค่ะ A B C D Power Traction Shifter เนี่ย up down แล้วคือสามารถเปิดปิดได้
up down แล้ว
คือสามารถปรับได้แล้ว
อืม แล้วยัง ไง
Launch Control Lift Control Slide Control อะไรอย่างเงี้ยมีหมดแล้ว
ตัวนี้ม้ามาให้เท่าไหร่เดิมๆสองร้อยแต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้อีก
เดิมๆมาสองร้อย มันลูกเล่นมันเยอะพี่ดา
ลูกเล่นมันเยอะอืม
ใช่ค่ะ
คนที่มาหันมาเล่นแนว อาร์ วัน เนี่ยเขาต้องแบบชอบอะไรในตัว คิดว่ามันพิเศษกว่ารถอื่น
ชอบชอบตัวเครื่องมากกว่าเพราะว่าเครื่องเราไม่เหมือนสี่สูบธรรมดา
ชอบตัวเครื่อง
มันเป็นเครื่อง
อ่า
cross-plane
อ๋อ แล้วโปรโมชั่นตอนนี้มันมีอะไรเด็ดๆบ้าง
โปรโมชั่นก็คือตอนนี้จดทะเบียนพรบประกัน
ฟรีหมด
voucher หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสน
ดอกเบี้ยในงาน สามจุดสองเก้า
สามจุดสองเก้า
มาลองมาลอง
โอ้ขายเก่ง
ลองซื้อไปขี่ดู
วันนี้นอกจากจะฝากรถแล้ว ฝากตัวเองหน่อยติดตามโดนัทได้ที่ Facebook Instagram
ติดตามโดนัทได้ที่ Facebook นะคะณัฐธิดาโดนัทแล้วก็ธัญญาจินยา
โอเคค่ะ
จริงๆพิมพ์ไปโดนัทก็ขึ้นแล้วใช่
โดนัทขึ้นเลยโดไงที่มึนๆน่ะใช่ไหม
ขึ้นเลย
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณน้องโดมากนะ
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมาซื้อรถนะ
<laughs> โอเค
ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ด Power Station นะครับ
ค่ะ
เป็นเซลล์ Harley Davidson of Bangkok นะครับ พระรามเก้า
โอเคค่ะพี่วันนี้เราจะมาดูรุ่นไหนที่แบบคิดว่าแบบต้องดู
ผมว่าพีคสุดเลยครับ
พีคสุดเลยคือ
สามคันนี้ครับ
สามคันนี้โหนี่เราอยู่ในแบบว่ามีล้อมรอบเลย
ได้ครับ
ไหนขอแนะนำนิดนึงค่ะสามตัวนี้คืออะไรบ้าง
Road Glide ปี ยี่สิบจุดห้า นะครับ
อืม
ณ ตอนนี้มีแค่ สาม คันในประเทศ
ณตอนนี้มีแค่สามคันในประเทศ
ใช่ครับ แล้วก็โดนจับจองไปเรียบร้อยครับ
โดนจองไปแล้วโอ้โห อันนี้ดูได้เฉยๆนะ
มีเจ้าของแล้ว
ไม่มีขายแล้วนะคะ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ สามคันนี้ครับ มันโดนปรับแต่งมาจาก dealer ทั้งสามที่
อ๋อ
ครับผม
คือ custom มาจากสามที่อืม
ใช่ครับ สีแดงครับจะเป็นของ Power Station นะครับ
Power Station
ครับผมส่วนสีทองครับจะเป็นของ เอ เอส นะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินครับจะเป็นของ Point
คือสามคันนี้คือรุ่นเดียวกันแต่ว่า custom มาให้ต่างกัน
รุ่นเดียวกันครับ เอ
ถูกไห่ม
อสีมาต่างกันตั้งแต่แรกใช่ครับ
สีมาอ๋อสีมาต่างกันตั้งแต่แรก
ครับถ้าอยากจะเห็นตัวจริงก็เรียนเชิญที่บูธฮาร์เลย์เดวิสันครับ
เลสเรียกฮาร์เลย์เดวิสันนะคะ
ครับผมงั้นก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่เป็นยอดนิยม
ไฮไลท์อีกที่หนึ่งโอเคได้ค่ะไหนเอ่ย
ครับผม นะครับ
Sportster คือพอพูดถึงฮาร์เลย์เนี่ย Sportster ก็จะเป็นรุ่นแรกๆที่คนนิยมเล่น
ครับ ใช่ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าหนึ่งคือราคาครับราคาเริ่มต้นใช่ครับ
หนึ่งคือราคาราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ราคา
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
โอ้
บาท
จับต้องได้
ใช่ครับ จากเมื่อก่อนนะครับ
อ่า
ต้องมี เจ็ดแสน
อ่า
ครับตอนนี้ราคาปรับลง
ออกมาเกือบ ครึ่งเลย
ใช่ครับ
โอ้
ก็เลยเป็นที่ยอดนิยมครับผม ตัวนี้เป็นไอรอนแปดแปดสามนี่ ตัวนี้น่าจะนิยมที่สุดในบ้านเราเลยคล่องตัวในเมืองได้นะครับ วิ่งไกลก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยแหละครับ โปรโมชั่นในงานดีกว่าครับ ดาวเริ่มต้นที่
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ดาวน์เริ่มเป็นสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ มีเงิน สี่หมื่นแปดพันออกรถได้แล้วใช่ครับ
ก็ออกได้เลยฮาเล่โอ้โห
นะครับแล้วก็
นี่คือแบบเย้ายวนมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อก่อนฮาร์เลย์จะไม่มีผ่อนระยะยาว
อ่า
ณ ตอนนี้ก็ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ดสิบสองงวด
เจ็ดสิบสองงวดเลยโอ้โหน่าสนใจมากค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จริงว่าแบบแอบดูเวสป้าอยู่แต่ว่าเรามาเจอพี่หนุ่ม
เอ้า ได้รับแกครับ
มาเล่น weight ยก weight
โหดู
<laughs> อันนี้เขาแบบเป็นสายแบบนักบิดสายกล้ามนะคะ
ก็พอดีได้รับมอบหมายนะครับ พอดีที่ศูนย์ได้แต่งตั้งเป็น
ที่
Motoplex ก็เลยจำหน่ายทั้ง
อ๋อ
Aprilia แล้วก็ Moto Guzzi
Moto Guzzi ด้วย อาร์ เอส วี โฟร์
ใช่แล้วเป็นตัวพันนะ แต่ถ้าตัวเป็นตัว racing
ตัว racing เออเราไปดูคันนู้นดีกว่า
ตัวนี้เลย
อันนี้คือที่เขาใช้ในสนามกันใช่ปะ
ใช่แล้ว
อืม โหยหล่อมากอะนี่มันสเปคยังไงบ้างคะไหนลองขายของให้ดูหน่อย
ตัวนี้ต่างจาก standard ก็คือ หนึ่ง มีโช้คหน้าที่เป็น Öhlins และโช้คหลังเป็น Öhlins ของ ที ที เอ็กซ์
Öhlins หน้าหลังที
ให้มาเลย
ทีเอ็กซ์เรียบร้อยแล้ว
นะครับ แล้วก็เป็นท่อของ Akrapovic
อืมโหท่อสวยมากล้อฟอสด้วยเต็มคันเลย
ล้อฟอร์ด อืม เต็มตัว standard จะเป็น หนึ่งพันซีซี ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยโกงเขามาอีกร้อยหนึ่ง
อ่าฮะ
<laughs>
ก็อันนี้ครับ wing
วิ่งเพื่ออะไรคะ
เวลาเข้าโค้งนะครับ ในความเร็ว สองร้อย หน้าที่ของตัวนี้
ใครเข้าความเร็วสองร้อยพี่
อย่าบอกว่าไม่เคย
<laughs> นายยังไม่เคยเราไม่เคย
อย่าบอกว่าไม่เคย อย่า อย่า มีแรงกดเพิ่มแปดกิโล
มันช่วยต้านลม เวลาเราเทปุ๊บมีลมช่วย
ใช่ กดลงพื้นอีก แปดกิโลนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะสไลด์หรืออะไรเงี้ยน้อยลง
แปดกิโล เรา น้อยลง
อืม
คืออันนี้จะเหมาะกับการขับขี่ในถนนมากกว่า
ถูก
สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใช้สายสนามตัวนี้ก็มาสวยๆเต็มๆให้แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ครับ
ราคาในงานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้จากเดิมล้านกว่านะ ตอนนี้เหลือ เก้าแสนสี่
เก้าแสนสี่
แล้วก็มีจองในงานมี top up ให้อีก ห้าหมื่น
อือหือ
ครับ
Aprilia เนี่ยมันมีอะไรที่จะสู้ได้
สู้ได้ทุกตรงอ่ะ มันเป็นตัวพันซีซีที่อยู่ในโครงล่างของ หกร้อยเดี๋ยวมันจะมีการ
อืม
test พอมี test เดี๋ยวผมจะเรียนเชิญ
โอ้ยได้เลยยินดีพูดแล้วนะกล้องเป็นพยาน <laughs>
อ่าชัว
ที่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเสาค่ะ
โอเค เราอยู่ในแบบดินแดนเวสป้านะคะ สดใสมากเลยเหมือนอยู่ในแบบว่าสวนสนุกอะไรอย่างนี้เลยอะ
ค่ะ มีรถหลากสีให้เลือกใช่ไหมคะ
มีรถหลากสีให้ด้วย เมื่อกี้เนี่ยถามเขาว่าอยากได้อันนี้เขาบอกว่าอยากได้อันนี้ต้องจองรถนะคะ
ใช่ค่ะ
จองรถแล้วก็ได้ช้อนกับส้อมกลับบ้าน
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น gift set ของรุ่นนี้เลยคือตัวนี้เป็นตัวอ่าครบรอบสิบปีของของเวสป้ารุ่น Sprint
<laughs> อ๋อ ครบรอบสิบปีของเวสป้ารุ่นสปรินหมายถึงว่ารุ่นสปรินเนี่ยออกมาครบรอบสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว
อืม
limited นะคะแล้วจะมีแค่หนึ่งพันสิบคันอ่า
เอาสักคันไหมเป็นหนึ่งในหนึ่งพันสิบไหม
ใช่ค่ะมี plate number ให้เลือกด้วยนะคะ
อ๋อมี plate number เลยนะคะขายเก่งเราเราแบบสลักชื่อได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วโปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะตอนนี้ราคาอะไรยังไง
โปรโมชั่นตอนตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะคะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะจองในงานก็ใช้แค่สองพันบาทนะคะก็คือ
จองรถแค่สองพัน
ใช่ค่ะ
นี่จองรถหรือจองอะไรคะเนี่ยสองพัน
ถูกมากนะคะ
กระติกน้ำหรือเปล่า
ก็มี gift set ให้กับลูกค้าไปด้วยใช่ค่ะในการจองรถก็เป็นพวกกระเป๋าผ้าเสื้อยืดเวสป้า
ค่ะ ก็คือเป็นแบบว่า gadget ต่างๆ
พวงกุญแจเวสป้า ใช่ค่ะที่ให้กับอ่าลูกค้าไปที่มาจองรถในงานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
แล้วก็มีโปรพิเศษด้วยนะคะก็คือโปรพิเศษก็คือ <laughs> ตื่นเต้น
โปรพิเศษคือ โปรพิเศษก็คือ
ก็คือจะมีช่วยดาวน์ให้กับลูกค้า
ทันทันทัน ทัน
สามพัน บาท
ช่วยดาว
ใช่ค่ะก็คือลูกค้ามีกฎเกณฑ์อยู่ว่าคือลูกค้าต้องผ่อนสามปีหรือว่าสี่ปีนะคะแต่ว่าโปรช่วยดาวตัวนี้แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะก็ถ้าเป็นตัว
อ๋อ อ๋อค่ะ
limited ตัวรุ่น Primavera ก็จะช่วยดาวอีก ห้าพัน ให้กับลูกค้าไปก็เน้นๆช่วยประหยัดประหยัดเงินดาวให้กับลูกค้า
ช่วยประหยัดช่วยประหยัดคือให้ให้คนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะก็คือแบ่งเบาภาระลูกค้าไปด้วย
อืมโอเคค่ะน่ารักมากงั้นขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะรถอ่ะน่ารักแล้วรักไหม
ค่ะ
<laughs>
ไป
ไปไหน
ไปบูธกู
ไปจองรถเอาไปลุกไปดู
ไปบูธกูบีเอ็มไป
ไปบูธนู้นบี เอ็มเอาไป
ไป
เอาไป บี เอ็มไป
ไป
ไปดู บี เอ็ม ไม่จะไม่ถามว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างมีอะไรให้กินบ้าง
ไป อ๋อเยอะแยะค่ะเนี่ยเรามีแซนด์วิชเรามีครัวซอง เรามีกาแฟสดเรามีเอ่อชามีน้ำเปล่า
โห ที่พูดมาคือไม่มี
มี
มีทั้ง เอส พัน ที่เราเพิ่งไป test กันมาจี
ถูกต้องขี่ดีไหม
เอส เลิศเลิศเลยบอกเลยว่าเลิศ
บอกเลยขี่ง่ายน้ำหนักเบาขึ้น ร้อนน้อยลง
ขายเองหมดแล้วนี่ไม่ต้องหนูไม่ต้องขาย
อะไรนะครับ
เอ้า ใครอะ
นี่เซล
หน้าคุ้นๆ
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
อ่ะ
คุณ Dala สนใจรุ่นไหนอยู่คะ
มีอะไรให้กินไหมคะ
ขออนุญาตนั่งคุยด้วยนะคะ
แนะนำตัวนิดนึงกรุบกริบ
โอเคขออนุญาตถอดแมสนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เซลกิฟนะคะ จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ค่ะ Millennium Auto สาขาไอคอนสยามนะคะ
จริงๆอีนี่คือยอดเยอะนะแบบคนอื่นบ้างไหมมีคนมีเซลล์คนอื่นที่น่าคุยด้วยอีกไหมตอนนี้แบบว่าคิดว่าตัวไหนคือเด็ดต้องดูอันดับหนึ่ง
อาร์ สิบแปด ดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูตัวอาร์
อ่ะอ่ะไปดู
สิบแปด ตอนนี้ตัวนี้เลยที่จะเป็นบล็อกเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของ
อันนี้เหรอ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้เครื่องบ็อกเซอร์
What ด้านนี้ บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ที่บล็อกใหญ่ที่สุด
มีความพิเศษยังไงเป็น บีเอ็ม
เขา
Classic
ถูกต้องค่ะ บ็อกเซอร์วางนอน
บ็อกเซอร์วางนอนนี้
มาอ่ะไม่ใช่นอนข้างนี้ดิวะ
ตัวนี้คันนี้จะมี history yes
คือประวัติศาสตร์
อ่า ประวัติศาสตร์มาจากเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ห้า อาร์ ห้า คือรถคลาสสิกของ บี เอ็ม รุ่นแรกๆ
รุ่นแรกๆ
แล้วก็ตัวนี้ก็คือพัฒนาจาก อาร์ ห้า ขึ้นมาเป็นโมเดลตัวนี้
อืม เป็นโมเดลตัวนี้
จะเห็นได้ว่าถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นรูปหยดน้ำค่ะ แล้วก็เส้นสายตัวนี้ใช้พู่กันเขียน
คือมี มีความแบบเป็น
มีกิมมิคเป็นของตัวเอง
เอ่อมีความเป็นศิลปะอยู่ในตัวรถซึ่งปกติแล้วเนี่ย
อ่าใช่
จะไม่ค่อยมีในรถ Big Bike
ถูกต้องค่ะ มันจะเป็นลายสายพานผลิตก็ใช้เครื่องจักรผลิตทั้งหมดเลยแต่ตัวนี้
อ่า อันนี้คือใช้ handmade
ใช้ handmade ด้วย
เลิศ
ถูกต้อง
มีดูมีอะไร
ดูมีอะไร แล้วก็ชุดแต่งรอบคันตัวนี้จะเห็นว่าเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย
อืม พูดถึงราคานิดนึง
ราคาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าว้าวสุดๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ว้าวสุดๆคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทซึ่ง
เป็นเจ้าของ บี เอ็ม Classic
ถูกต้อง
นี้มีคนสนใจเยอะไหม
มาก ตอนนี้ยอดจองรับจองตอนนี้รับรถ quarter สอง
เฮ้ยเราไม่เราไม่เราไม่ขิงคนอื่นดิ
เฮ้ย เราไม่ได้ขิง เราพูดความจริง
เราไม่ขิงคนอื่น
เราบอกจริง ๆ ว่าตอนนี้รับรถ quarter สองปีหน้า
พอนะคือไม่มีรถแล้วตอนนี้เต็มฟู
ตอนนี้ไม่มีรถใช่ ก็คือลูกค้าต้องจองเท่านั้น
อืม
แล้วก็ทำใจรอได้เลย
ทำใจรอได้เลยก็
ใช่ค่ะ
คือสำหรับคนที่อยากได้เนี่ยนอกจากจะมีตังค์แล้วต้องมีความอดทนด้วย
ถูกต้องต้องมีความอดทนด้วย
<laughs> นอกเหนือจากคันนี้อะ
นอกเหนือจากคันนี้
คันไหนที่มาแรงอีกบ้าง
ตอนนี้ก็จะเป็น S พัน ดับเบิล อาร์ ค่ะ
เอส พัน เดี๋ยวไปไปดู
อ่ะ ด้านนี้เลยมา
คือจริงๆตัวเนี้ยเรามีการแบบได้ไปลองหลายครั้งแล้วแต่ว่าคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าไม่ไม่รู้ว่าสเปคของมันจริงๆเป็นยังไง
อ่าเป็นไงบ้างคะ สเปคของมันก็เป็นตัวสปอร์ตพิกัดพันซีซี ตัวนี้ฟังก์ชันต้องบอกเลยว่าครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
มีระบบเอ่อ ที เอฟ ที
ที เอฟ ที คือ
ที เอฟ ที คือจอสีทั้งหมดเลยอ่า
โอเค
เป็นระบบของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มีโหมดการขับขี่
ถึงสามโหมดสี่โหมด
ห้าโหมดก็มี
ห้าโหมด
Rain Road Sport
แล้วอะไรอีก ไม่รู้แล้วไอ้
Rain Road Sport Race Pro หนึ่ง Race Pro สอง
อ๋อ
แล้วก็ Dynamic
นี่
ใช่ ต้องบอก แล้วก็ช่วงล่างเป็นโช้คไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังเลย
shifter
shifter ขึ้นลง
ขึ้นลง
ใช่ค่ะ Bi-direction
ก็ ราคาเป็นไง
ราคาตอนนี้อยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาท
เริ่มต้นที่แปดแสนเก้าหมื่นบาท แล้วมันแตกต่างยังไงกับมีแปดแสนแล้วมี
ใช่ค่ะ เก้าแสนหนึ่งจะเป็นสีพิเศษสี
ก็
Hockenheim
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้ก็มีค่ะตัวรถจะมีโชว์อยู่ด้านหลัง
ตอนนี้มีแล้ว
แต่ตัวตัวที่พิเศษที่สุดสำหรับงานนี้เลย
อ๋อ คือ
ก็คือเป็นแพ็กเกจที่ว่าเรา wrap สติกเกอร์สี tricolor
wrap สติ๊กเกอร์สี color ให้
ใช่ราคาตัวนี้จะอยู่ เก้าแสนสามหมื่น บาท
เก้าแสนสามหมื่นบาทและคนสงสัยมากเลย
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม เอส พันเนี่ย ตัวเนี้ย แตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงมั่ง
เยอะค่ะ minor change ทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องของเครื่องยนต์
อืม
น้ำหนักแรงม้า
น้ำหนักแรงม้าตอนนี้ม้าอยู่เท่าไหร่
ตัวนี้ ขายเป็นมัด
เร็วกูไม่รู้
แรงม้า
ไม่รู้จักเอา
ม้าจะอยู่ประมาณ สองร้อย ลืมอ่ะ สองร้อยสี่ ประมาณนี้
เปลี่ยนเซลล์ได้เลยค่ะ
สองร้อยเจ็ดแรงม้า
พูดทำไมวะสองร้อยเจ็ดแล้ว
น้ำหนักสองร้อยสี่กิโล
สองร้อยสี่โลคือถ้าล้มปุ๊บปล่อยไปตรงนั้นแหละ
อ่า ไม่ต้องไปเก็บเรียกเพื่อนมายก อะไรแบบนี้
แล้วถ้าสมมติว่าสนใจโปรโมชั่นในงานนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้เรารับรถภายในสิ้นเดือนนี้นะคะภายในปีนี้ก็คือฟรีจดทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งเอาบีเอ็ม
รับรถให้ที่ ไม่พอ
เอส ไอ ไปด้วย
เอา บี เอ็ม เอส ไอ ไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือขับไปยาวๆเลยสามปี เติมน้ำมันเปลี่ยนยาง
ใช่ ใช่
เปลี่ยนเบรกแค่นั้น
ถูกต้องแล้วที่สำคัญแคมเปญของ บี เอ็ม แอล ตอนนี้ก็คือสามารถผ่อนแบบบอลลูนได้
ไป ไปจองเหรอเปล่า ไปหาอะไรกินนั่นแหละกูหิวมาก
เฮ้ย เดี๋ยวเชิญด้านข้าง
นี่ไงคนนี้คนนี้คนที่ใส่ face shield เห็นปะ มัน
เขาชื่ออะไร
ไม่รู้จักมึงเดินไปชาร์จเลยคนนี้อ่ะเราเราได้เป้าหมายแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปคุย
นี่ไงพี่เขาได้ไหม
ให้อีกิฟไปชาร์จ
หนูเอ้ยกุลสตรีลูก
ไม่แต่ว่า
มันจะมันจะรู้สึกข้ามคนอื่นเขามากเกินไปปะ
ไม่เป็นไรเราก็เดินอ้อมทางนู้น สี่สามสองหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Triumph นะคะกับพี่
กิ๊กครับ
กิ๊ก
กิ๊ก
โอเคค่ะพี่กิ๊กรถคันไหนของ Triumph ที่คิดว่าแบบน่าสนใจบ้าง
ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับที่เปิดตัวใหม่ครับ
รุ่นนี้เลยอันนี้คือ
Triumph Trident หกหกศูนย์นะครับและ
แล้วสเปคอย่างอื่นที่น่าสนใจมีอะไรอีก
แรงม้าแรงบิด หกสิบสี่ นิวตันนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์คือมันถูกกว่าที่อังกฤษอีก
โอ้
โอเค
ราคาจับต้องได้กว่า
ใช่ ประมาณ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ
สามแสนเก้าพัน
สามแสนเก้าพัน บาท ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยจะประมาณ สามแสนสอง
จริงๆราคาสามแสนเราเป็นเจ้าของ Triumph ได้แล้วนะคะตอนนี้สุดยอดมากเลยแล้วโปรโมชั่นในงานนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ครับตอน โปรโมชั่นในงานเนี่ยตอนนี้มีเป็นดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ
ดอกเบี้ยพิเศษ
สำหรับ ลูกค้าที่จองภายในงานนี้เลยใช่
อืม โอเคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับครับ
โอเค ตอนนี้เราเรากำลังจะกลับบ้านเก่านะคะสำหรับคนที่รู้จักล่าในชื่อ Dala Sixer ก็ต้องรู้จักเจ้า Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ ของล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้มัน พัฒนาการไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราอุ้ยอะไรจะสวย ทุกคนแบบบูธซูสวยมากอ่ะเราไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะ คนไหนดีนะเนี่ย เราจะเข้าไปชาร์จใครดี หาหาก่อนหาก่อน โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบูธซูซูกิแล้วนะคะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อใบตองนะคะจาก Star Motor World พระราม สาม ค่ะ Suzuki Star Motor World ค่ะ วันนี้ก็อยู่ในงาน Motor Expo นะคะ present ทุกรุ่นของ Suzuki เลย
แล้วถ้าให้เลือกหนึ่งรุ่นมาขายคิดว่าตัวไหนที่จะต้องแบบต้องดู
งานนี้ต้องตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเปิดตัวในงานนี้เลย ถ้าเกิดว่ามองไปทางด้านขวาก็จะเห็นสีสันสดใสเลยค่ะ
มีหลายสีเลยอันนี้รถหรือลูกกวาดคะเนี่ย
ใช่แล้ว อยากจะบอกว่าเป็นสีเอกลักษณ์ของ Suzuki ด้วยนะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Suzuki V-Strom หนึ่ง
วีซอม
พันห้าสิบ เอ็กซ์ ที นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรถ Adventure Touring ที่มีเขาเรียกว่าแรงม้ามีเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ
หนึ่งพันซีซี
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ เวลาขับขี่ทางไกลก็จะสนุกแรงค่ะ
ผิว สบายมาก
แล้วก็ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนหลาย ๆ ตัวบางคนเคยเห็น Suzuki มาแล้วนะคะ ในตัวพันที่เป็น ตัว Touring แบบนี้แต่ว่าก็จะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นการปรับโฉมใหม่ทำให้ผู้ขับขี่ค่ะ
อือหือ
สะดวกสบายยิ่งขึ้น อย่างเวลาขับขี่ไปทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control ช่วยในเรื่องของการล็อกความเร็วเวลาขับขี่ทางไกลด้วย แล้วก็มีในส่วนของระบบ
สบายขึ้น
ไอ เอ็ม ยู เป็นระบบอัจฉริยะที่ช่วยคำนวณช่วยรักษาสมดุลเวลาเข้าโค้ง
อืม
เวลาขับขี่ทำ
ช่วยในการ balance
ใช่แล้วค่ะ
ขับขี่ง่ายขึ้น
ซึ่งตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจเป็นตัวเจ้า V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ตัวนี้มีเป็นราคาพิเศษค่ะ
ค่ะ
ห้าแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง เดินเข้ามาคุยกับเซลล์ได้เลยค่ะ
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันได้ตัวพันเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ รถที่ล่าแบบพาไปดูในวันนี้นะ ก็อาจจะพอหอมปากหอมคอกันนิดนึงนะคะ จริงๆมันก็น่าสนใจหลายๆแบรนด์หลายๆตัวรถ แล้วก็แบบการแข่งขันของโปรโมชั่นก็ รุนแรงมากจริงๆนะคะ จริงๆแล้วล่าคิดว่ามันก็เป็น positive สำหรับสำหรับผู้ซื้อนะ คือพอหลายๆแบรนด์เขาแข่งกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนซื้อได้สิ่งที่คิดว่าแบบ คิดว่า คุ้มค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่จะซื้อรถ Big Bike แล้วก็รถ Big Bike หลายๆแบรนด์นะคะในปัจจุบันเนี่ยก็คือหันมาประกอบไทยกันเยอะขึ้นทำให้ราคาจับต้องได้มากขึ้นเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้นโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายที่แบบทำให้การตัดสินใจในการซื้อรถนะคะ เป็นไปได้แบบเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไฟแนนซ์บริษัทไฟแนนซ์ต่างๆที่มาแบบเอื้อในการจับจองเป็นเจ้าของนะคะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้อะไรอะไรที่แบบสาระบ้างไม่สาระบ้าง ส่วนใหญ่จะแบบเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะ สำหรับ Dala Story นะคะ นี่คือ อี พี แรกนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มี อี พี ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลาด้วยนะคะ กดกดไลค์หนูหน่อย หนูอ่อยไม่เป็น
เนี่ยมาถ่ายรายการเงี้ยถ้ามีคนมาจีบทำไงอ่ะ
ฮะ
ถ้ามีคนมาจีบทำไง
ก็ต้องดูก่อนว่าเขาแบบจริงจังหรือเปล่า จริงใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่จริงใจก็ไปซะ
คือไปจากชีวิตเหรอ
ไปปิดไฟ